ครับผมเวลานี้แวะเซเว่นครับก็ผมจะเลี้ยงทุกท่านครับผมเซเว่นครับเมาเมาให้เสียไม่โดนได้หรอ้นไปเถอะเสียเวลาไปสิบปีแล้วออกข้อตลอดออกข้ตลอดเลยอ่ะไปครับ

หน้าล้างัายนะครับที่บ้านสันส้มทารักแล้มหมดนะครับ <c oughs> อย่าสนดิ ยี <clean> ้ด้วยนะพี่เาว่าบอกแค่ใอ้ขี้ใส่ด้วยเลยแหมสารอาปากใส่เลยสบใสกันพี่ใสด้วยเลยดี่กว่ามีเพียงไม่ว่าแต่มีกิ่นตามมาด้วยเขาบอกเโบราณเขาบอการตดดีกว่าคำขี้ป้เีิดจอน กินอะไรครับกินอะไรครับคุณทำอะไรครับเอาไข่ให้ไข่อะไรครับเนี่ยไเรื่องแบบไข่อไข่เอาเป็นว่าไข่ไข่แล้วนเรื่องมุ่้างไข่นี่ นดตมงนู้นมึงกวาดมตดรนมึงกวาดต่ะใช้เกงๆขาดแล้วหรอตดตรงนู้เาวาดผมไวันเาไปเดี๋ยวาไมเียอยู่ไหนวะเนี่ยไปวเราไใครจะตกไนเที่ยวหรือเปล่า ตดใส่ขาก็ว่ากูเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ขาไม่ใส่ถ้วยเลยใสอยากขยะหมก็ไม่ได้ว่าตดยื่นกูเป็ตดอกากยืนคุณไม่เช้าตรงหเปิดตรไตคนสุภาพรู้ว่าคนสุภาพคนเรียบ้อคนสุอาดยังไม่เคยตายห้าคนก็มาเัยเสียงตดดังทะลุกล้อง ตรง,งนี้ยนล,นยนลยจ่อย้ามนะกนั่งรถนาน,น,น,านอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้น,นานก็ได้อย่าเพิ่งกินตามหมลนานได้นั่งรถไก่ยงมาาแก้วสาชั่วโมงก็สี่ชั่วโมงอะไม่ไหวโอ้ยเม,ม,ม็นมา